สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ Public Holiday วัน Anzac Day เราจะมาทำความสะอาดบ้านกันค่ะ จาก South Australia นะคะ อากาศฝนตกพรำๆเวลาตอนนี้ มาทำความสะอาดกันค่ะ มี shed นะคะ ก็คือบ้านเราน่าจะเรียกว่า workshop ก็คือ น่าจะไม่ใช่ workshop นะคะ ที่เก็บของนะคะ จะมาทำความสะอาดกัน รกมากเลยค่ะ ยังไม่เป็นระเบียบนะคะ จะมาเก็บของกันค่ะวันนี้ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ มีอยู่สามช่อง มีอีกช่องหนึ่งมันก็เต็ม ของเต็ม ต้องจัดกันใหม่ค่ะ ของเยอะ จัดห้องนี้ก่อน ห้องนี้ต้องจัดใหม่ รื้อในส่วนที่ไม่ใช้ออกมา จัดกันใหม่ นายช่างกำลังมา นายช่างจะจัดตัดไม้นะคะ ช่างตัดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะคะ ทำความสะอาดว้าว
No man.
มาดูคอกนะคะ มาดูคอกใส่ไม้สลับก่อไฟนะคะ ในหน้าหนาว มีทุกชนิดนะคะ เอาไว้ก่อไฟ ไม้สน ท่อนสนนะคะ ท่อนสน บางท่อนยาวๆเลย นี่ก็อีกส่วนหนึ่ง ที่จะต้องตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ